ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
อุ้ยตัวนี้ก็เย็น โอ้ยตัวนี้ก็เย็น เออตัวนี้ก็เย็นเย็นทุกตัวเลยนะครับ
ถ้างั้นก็เหมาหมดทั้งร้านเลยสิครับ
ได้ครับแต่ว่าผมต้องขอกลับไปซื้อบ้านเพิ่มก่อนนะครับ
ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าผมจะได้มีพัดลมไอเย็นฮาตาริติดไว้ทุกบ้านเลยไงครับ
โอ้โหแสดงว่ารวยของจริง
โอ้โหข่าวสมัยนี้นี่มันหดหู่จริงๆเลยนี่คุณดูสิข่าวนี้เด็กอายุสี่ขวบแค้นน้องเลยเอายาพิษป้ายที่หัวนมแม่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อูโชคดีไปเด็กไม่เป็นอะไรแต่พ่อของเด็กนี่นะอาการล่อแร่เหมือนกัน
โอ้โหก็ยังชั่วนะครับ
ก็ยังชั่วอะไรล่ะคุณนี่ยามหน้าหมู่บ้านเนี่ยอาการสาหัสเลยสงสัยกินเข้าไปเยอะโอ้ยยาตัวนี้มันร้ายแรงจริงๆเลยใครกินเข้าไปนะมีอาการทุกคนเลยอะเออคุณรู้สึกไงกับข่าวนี้บ้างเนี่ย เป็นอะไรอะ
ช่วยพาผมไปโรงพยาบาลอะไอ้สงสัยพิษกำเริบครับ
ตายแล้วนี่กินเข้าไปด้วยเหรอเนี่ยคุณพาไปโรงพยาบาลทีเร็ว
ผมคงช่วยไม่ได้หรอกครับ
ทำไมอะ
ผมก็มีอาการเหมือนกันครับ
โอ้โห นี่กินกันหมดเลยเหรอเนี่ยแหมอิจฉาผู้หญิงในข่าวจริงๆเลยรู้ไหมผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
ใครครับ
ฉันนี่แหละ
เอ้ยถ้างั้นต้องถอนพิษครับหนามยอกเอาหนามบ่งก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันแล้วล่ะเดี๋ยวฉันไปดูวินมอเตอร์ไซค์ในหมู่บ้านกันนะสงสัยป่านนี้ตายกันทั้งวินแล้วล่ะ
เออไอ้ไม้ถอนพิษนะครับ
ตามมาทำไม